โจทย์ข้อ ยี่สิบเอ็ด เป็นเรื่องแมโนมิเตอร์นะครับ ก็จะมีภาพแสดงแมโนมิเตอร์อยู่ เราอ่านโจทย์ยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาชี้จุดต่างๆในภาพ แล้วก็จะวาดภาพใหม่เพื่อที่เราจะได้ใส่ส่วนประกอบต่างๆได้ง่ายนะครับ เขาบอกว่าของเหลวเนี่ยมีสามชนิดนะครับ มีความหนาแน่น ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม นะครับ บรรจุอยู่ในภาชนะดังภาพ เดี๋ยวลงไปดูทีหลังนะครับ แล้วเขาก็มีความสัมพันธ์มาให้ครับว่าถ้า ดี สอง เป็นสองเท่าของ ดี หนึ่ง ก็คือความหนาแน่นของของเหลวชนิดที่สองเป็นสองเท่าของความหนาแน่นชนิดที่หนึ่งนะครับ เขาก็บอกว่าจงหาว่า ดี สาม เนี่ยเป็นกี่เท่าของ ดี หนึ่ง ตรงนี้ก็ต้องเริ่มจากการทำให้ชัดเจนก่อนเลยว่าเป้าหมายของเราเนี่ยโจทย์อยากจะรู้ว่า ดี สาม นะครับเป็นกี่เท่าก็คือเท่ากับกี่เท่าของ ดี หนึ่ง คือต้องเขียนสมการนี้ออกมาครับ และเดี๋ยวเราจะตอบได้ว่าเป็นกี่เท่า ทีนี้ก่อนอื่นก็ขอให้มาดูภาพที่โจทย์กำหนดให้ก่อนนะครับ และเดี๋ยวผมจะวาดภาพใหม่ ในภาพที่โจทย์กำหนดให้นะครับ เราก็จะมีของเหลวทั้งหมดเนี่ยสามชนิดนะครับ มีของเหลวตัวนี้นะครับ ดี หนึ่ง นะ แล้วก็มี ดี สอง อยู่ทางด้านขวานะครับ แล้วก็มี ดี สาม อยู่ที่ทางด้านล่างนะครับ โดยตัว ดี หนึ่ง เนี่ยเป็นของเหลวที่อยู่ในหลอดด้านซ้ายมือนะครับ สูงเท่ากับ h ส่วนสอง ส่วน ดี สอง เนี่ยอยู่ในเอ่ออยู่ในหลอดด้านขวามือนะครับ สูงเท่ากับ สาม h ส่วนสี่ แล้วก็เขาก็มีกำหนดระยะตัว h มาให้นะครับ ว่าเป็นระยะจากผิวตรงนี้นะครับ จนถึงตัวขอบด้านล่างตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนที่สำคัญจากภาพที่คุณจะต้องสังเกตเพิ่มเติมเองนะครับ โดยที่ตัวภาพในโจทย์ไม่ได้กำหนดให้ก็คือว่าคุณจะสังเกตได้ว่าผิวบนของของเหลวที่อยู่ในแขนด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยอยู่ที่ระดับเดียวกันครับนะนี่คือสิ่งที่คุณต้องสังเกตนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้มีเส้นมาให้ แต่ว่าตามที่ภาพเห็นเนี่ยจะพบว่าอยู่ที่ระดับเดียวกันนะครับ โอเค แล้วก็ข้อมูลที่โจทย์กำหนดให้มีข้อมีข้อมูลอีกเพิ่มเติมอีกแค่ข้อมูลเดียวครับ ก็คือเอ่อความหนาแน่น ดี สอง นะครับ เป็นสองเท่าของความหนาแน่น ดี หนึ่ง ครับ โอเคนะครับ นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ คราวนี้ผมจะขอวาดภาพใหม่ แล้วก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์กันนะครับ ขอขยับโจทย์ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะวาดภาพใหม่ใต้ภาพเดิมเราจะได้ดูง่ายๆนะครับ เริ่มต้นก็คือเราก็จะมีตัวแมโนมิเตอร์นะครับ แล้วก็เอ่อ เดี๋ยวผมใส่ของเหลวสามชนิดก็ใส่เป็นสามสีเลยแล้วกันนะครับเอ่อเริ่มต้นก็จะมีตัวที่เราก็จะเป็นด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ระดับเดียวกันนะครับ แล้วเราก็จะมีของเหลวประเภทแรกใช้เป็น ดี หนึ่ง เนี่ยครับ ใช้เป็นตัวสีเหลืองแล้วกันนะครับ ก็จะตรงนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ ดี หนึ่ง นะครับ ผมเขียนไว้อย่างนี้กันนะครับ ดี หนึ่ง แล้วตรงนี้ก็มีความสูงตรงนี้เท่ากับ h ส่วนสองนะครับ จากนั้นเราก็จะมีของเหลวที่สองนะครับ ก็คือ ดี สอง นะครับ ก็จะเริ่มต้นจากตรงนี้ที่ระดับเดียวกันนะครับ ตรงนี้เป็น สาม เอช ส่วนสี่ ก็เอาประมาณอย่างนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็คือของเหลว ดี สอง นะครับ ก็เป็นความหนาแน่น ดี สอง นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เท่ากับ สาม เอช ส่วนสี่ นะครับ จากนั้นก็มีของเหลวสุดท้ายนะครับ ผมก็ขอใช้เป็นสีแดงก็คือของเหลวที่มีความหนาแน่น ดี สาม อยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็คือ ดี สาม นะครับ ก็เขียนกำกับเอาไว้ว่าตัวข้างล่างนี่คือ ดี สาม นะครับ โดยเขาก็กำหนดระยะตรงนี้มาให้เพิ่มเติมอีกว่าจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ เป็นระยะเท่ากับ h นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เขียนข้อมูลกำกับไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ว่าโจทย์ให้ว่า ดี สอง เนี่ยนะครับ เป็น สอง เท่าของ ดี หนึ่ง โอเคครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดผมวาดภาพใหม่จะได้ดูง่ายๆนะครับ ทีนี้เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์แมนอมิเตอร์นะครับ หลักการสำคัญในการวิเคราะห์แมนอมิเตอร์ก็คือว่านะครับ ภายในของเหลวที่เป็นของเหลวชนิดเดียวกันนะครับ จุดที่อยู่ในระดับเดียวกันนะครับ มันจะมีความดันเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะเลือกจุดนะครับ ภายในของเหลวเดียวกันนะครับ เพื่อจะใช้ในการเขียนความดันที่เท่ากัน ในที่นี้เนี่ยผมจะเลือกจุดนะครับ ทางซ้ายมือกับทางขวามือเป็นจุดที่อยู่ในระดับนี้ครับ เป็นจุดที่อยู่ในของเหลว ดี สาม ครับ นะ เป็นจุดที่อยู่ในของเหลว ดี สาม นะครับ จุด เอ่อ จะเป็นจุดที่อยู่ในระดับนี้นะครับ จุดทางซ้ายมือเนี่ยก็จะให้เป็นจุดหนึ่งก็คือจุดนี้นะครับ ก็คือจุด A จุด A แล้วกันนะครับ แล้วจุดทางขวามือก็คือจุดนี้นะครับ ก็คือจุด B นะครับ เป็นจุดในของเหลว ดี สาม ทั้งคู่นะครับ เพราะงั้นมันจะเป็นจุดที่อยู่ในของเหลวชนิดเดียวกัน แล้วก็อยู่ที่ระดับเดียวกัน เพราะฉะนั้นความดันที่จุด A กับจุด B จะต้องเท่ากัน อันนี้ก็คือเป็นสมบัติของตัวของเหลวที่เรามักจะเอามาใช้ในเรื่องของแมนอมิเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมใช้ในการวิเคราะห์เพื่อจะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัว ดี สาม กับ ดี หนึ่ง ก็คือว่ามาเขียนด้านขวามือนะครับ ผมก็บอกว่าสิ่งที่จะใช้ก็คือความดันนะครับที่จุด A กับความดันที่จุด B เนี่ยจะต้องเท่ากันครับ นะนี่คือผมเลือกจุดนี้เพื่อความสะดวกในการที่จะวัดระยะต่างๆ จริงๆแล้วเนี่ยคุณสามารถจะเลือกจุดนะครับต่ำกว่าจุด A กับจุด B ลงมาก็ได้นะครับ ก็คืออาจจะต่ำลงมาตรงนี้ก็ได้ ก็จะเป็นจุดที่อยู่ระดับเดียวกัน แล้วอยู่ในของเหลว ดี สาม เหมือนกัน แต่คุณจะวัดระยะแล้วยุ่งนิดหนึ่งนะครับก็ผมก็เลยใช้เป็นจุดตรงนี้จะได้วัดง่ายๆนะครับ โอเค คราวนี้เเราก็ต้องทำการหาความดันที่จุด A ครับ แล้วก็ความดันที่จุด B แล้วก็จับมาเท่ากันนะครับ ทีนี้ก่อนอื่นผมก็ขอทบทวนเรื่องเกี่ยวกับความดันจากของเหลวก่อนนะครับ ก็จะวาดภาพข้างบนแล้วกันนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดเรามีของเหลวอยู่นะครับ นะครับเป็นของเหลวที่มีความหนาแน่นเท่ากับโลจากนั้นเราพิจารณาตำแหน่งนะครับที่จุดลึกจากผิวของเหลวลงมาเนี่ยนะครับเป็นระยะเท่ากับ h ใดๆเนี่ยนะครับตรงตำแหน่งจุดที่ลึกลงมาเนี่ยนะครับก็จะมีความดันจากของเหลวความดันที่ว่านี้หาได้จากการใช้ความหนาแน่นของของเหลวนะครับคูณกับค่า g แล้วก็คูณกับความลึกจากผิวของเหลวนั้นๆนะครับอันนี้ก็คือเอ่อผมทบทวนการหาความดันจากของเหลวให้ดูนะครับจากนั้นเราก็จะเอาตรงนี้มาใช้ในการหาความดันที่จุด A กับจุด B มาดูในภาพด้านซ้ายมือครับเราจะมาหาความดันที่จุด A กับจุด B กันเราเริ่มจากจุด A นะครับทางด้านซ้ายมือนะครับเราที่จุด A เราจะพบว่าถ้าคุณมองที่จุด A นะครับมันจะมีความดันอยู่สามส่วนครับความดันส่วนที่หนึ่งก็คือจะมีความดันจากอากาศกดที่ผิววนตรงนี้เราก็จะกำหนดให้ความดันจากอากาศเนี่ยก็คือเท่ากับความดัน พี ศูนย์ ครับ จากนั้นมันก็จะมีความดันจากตัวของเหลวที่มีความหนาแน่น ดี หนึ่ง นะครับมีความลึกเท่ากับ h ส่วนสอง ความดันตรงส่วนนี้เนี่ยเราก็จะหาได้จาก rho G แล้วก็คูณกับ h ส่วนสอง rho ในที่นี้ก็คือ ดี หนึ่ง นะครับแล้วก็คูณกับค่า G แล้วก็คูณกับ h ส่วนสองนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเขียนกันนะครับยังไม่หมดนะตรงจุด A จะพบว่ามันยังมีความดันจากของเหลวสีแดงก็คือความดันจากของเหลว ดี สาม ผมเขียนไว้กำกับไว้ตรงนี้นะครับเป็นความดันจากของเหลว ดี สาม ลึกเท่ากับระยะจากตรงนี้ถึงจุด A นะครับผมขอขยับจุด A ลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่ระยะนะครับระยะที่เราต้องการก็คือระยะนี้ครับเป็นระยะของของเหลว ดี สาม นะครับเราก็ต้องดูจากภาพครับว่าตรงนี้จะหาได้ยังไงคุณก็ต้องดูนะครับตรงนี้ A กับ B เห็นไหมครับอยู่ระดับเดียวกันนะคุณจะพบว่าจากผิวบนนะครับถึงจุด บี สาม h ส่วนสี่ เพราะงั้นตรงผิวบนตรงนี้เป็นผิวระดับเดียวกันเพราะงั้นจากตรงผิวนี้นะครับถึงจุด A ซึ่งอยู่ในระดับเดียวกับจุด B ทั้งหมดนี้ย่อมเท่ากับ สาม h ส่วนสี่ นะครับตรงนี้คือ h ส่วนสอง หรือจริงๆก็คือ สอง h ส่วนสี่ นะครับเขียนเอ่อหรือก็คือ สอง h ส่วนสี่ เพราะงั้นตรงนี้เนี่ยก็จะหาได้จากการเอา สาม h ส่วนสี่ นะครับลบกับ h ส่วนสอง ตรงนี้นะครับผมก็ขอเขียนเอ่อด้านล่างง่ายๆข้างล่างแล้วกันนะครับก็จะเขียนได้ว่านะครับเอ่อระยะที่เราต้องการตรงนี้นะมันก็จะเท่ากับการเอา สาม h ส่วนสี่ นะครับแล้วก็ลบกับ h ส่วนสอง อย่างนี้นะครับไอ้ตัว h ส่วนสอง ที่ว่านี้ผมก็เอาสองส่วนสองคูณทั้งเศษและส่วนนะครับคูณข้างบนก็เป็นสองคูณข้างล่างก็จะกลายเป็นสี่แบบนี้นะครับก็จะเป็น สาม h ลบกับ สอง h นะครับก็จะเหลือแค่ h เดียวนะครับก็คือ h ส่วนสี่นะครับเราก็จะหาระยะตรงนี้ได้และผมก็เอาไปใส่ไว้ในภาพแล้วกันนะครับเอาไปใส่ไว้ในภาพก็จะได้ออกมาเท่ากับ H ส่วนสี่นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นได้ว่านะครับเมื่อพิจารณาที่จุด A นะครับที่แขนด้านซ้ายของแมนโนมิเตอร์จะมีความดันที่จุด A เนี่ยประกอบประกอบเอ่อจากความดันสามส่วน ส่วนที่หนึ่งเป็นความดันบรรยากาศนะครับ พี ศูนย์ ส่วนที่สองเป็นความดันจากของเหลวความหนาแน่น ดี หนึ่ง ลึก H ส่วนสอง ส่วนที่สามเป็นความดันจากของเหลวความหนาแน่น ดี สาม ลึก H ส่วนสี่นะครับสามส่วนนี้จะรวมกันเป็นความดันที่จุด A ผมมาเขียนทางด้านขวามือเลยนะครับ ก็ขอเขียนแยกเป็นทีละตัวก่อนแล้วกันนะครับเขียนไปเลยก็ได้นะครับความดันที่จุด A นะครับก็จะประกอบไปด้วยความดัน พี ศูนย์ ครับความดันบรรยากาศนะครับบวกกับความดันจากของเหลวที่มีความหนาแน่น ดี หนึ่ง ลึกเท่ากับ H ส่วนสอง ก็จะเท่ากับ rho นะครับ G แล้วก็คูณกับความลึกครับ H ส่วนสอง จากนั้นยังไม่หมดครับยังมีความดันที่เกิดจากของเหลวความหนาแน่น ดี สาม นะครับลึก H ส่วนสี่ อีกนะครับก็เป็น rho G แล้วก็คูณกับความลึกครับก็คือ H ส่วนสี่ โอเคนะครับอันนี้ก็คือความดัน ของของเหลวความดันที่จุด A นะครับคราวนี้ก็ทำนองเดียวกันมาดูทางด้านขวามือของแขนแมนโนมิเตอร์นะครับเราจะหาความดันที่จุด B ครับ ความดันที่จุด B เนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าอย่างแรกเลยก็คือมันจะมีอากาศกดที่ผิวบนนะครับมันก็จะมีความดันบรรยากาศก็คือ พี ศูนย์ เท่ากับตัวทางด้านซ้ายมือตัวนี้นะครับจากนั้นก็จะมีความดันจากของเหลวที่มีความหนาแน่น ดี สอง ลึกเท่ากับ สาม เอช ส่วนสี่นะครับเพราะฉะนั้นสองส่วนนี้ก็จะรวมเป็นความดันที่จุด B นะครับแค่นี้เราก็มาเขียนทางด้านขวามือนะครับทางด้านขวามือความดันที่จุด B ก็จะประกอบด้วยความดันอ่ะเดี๋ยวนะครับขอเป็นสีเหลืองนะครับ เอ่อก็จะประกอบด้วยความดันบรรยากาศ พี ศูนย์ นะครับบวกกับความดันจากของเหลวที่มีความหนาแน่น ดี สอง นะครับลึกเท่ากับ สาม เอช ส่วนสี่ เรียบร้อยครับ จากนั้นก็แค่ทำการคำนวณครับแล้วก็ ดูว่าเราจะต้องทำอะไรต่อไปก็คำนวณไปเรื่อยๆครับ พี ศูนย์ กับ พี ศูนย์ เหมือนกันก็ลบกันก็กลายเป็นศูนย์นะครับจากนั้นทุกตัวที่เหลืออยู่คุณจะเห็นได้ว่ามีตัว G กับตัว H เป็นตัวร่วมนะครับผมก็เอา G H หารตลอดตัว G กับตัว H ก็หายไปอย่างนี้นะครับหายไป นะครับจากนั้นสิ่งที่เหลืออยู่ก็เขียนให้ชัดๆก่อนนะครับตัวนี้ก็คือ ดี หนึ่ง ส่วนสองนะครับ ตัวต่อไปก็เป็น ดี สาม นะครับส่วนสี่แล้วก็มีเครื่องหมายเท่ากับนะครับทางขวามือก็เป็น สาม ดี สอง ส่วนสี่ อย่างนี้นะครับ ปรากฏว่าเรามี ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม อ่า ดี หนึ่ง ดี สาม ดี สอง นะครับแต่เราต้องการความสัมพันธ์ระหว่าง ดี สาม กับ ดี หนึ่ง เราก็เลยต้องเอา ดี สอง ออกครับนะทีนี้โจทย์กำหนดดูทางซ้ายมือนะครับโจทย์กำหนดบอกว่าตัว ดี สอง เนี่ยเป็นสองเท่าของ ดี หนึ่ง ครับนี่แหละเราก็เลยจะใช้ข้อมูลที่โจทย์กำหนดตรงนี้นะครับ ทำการเปลี่ยน ดี สอง ออกไปครับ เราก็เอา ดี สอง ออกแล้วแทนด้วย สอง เท่าของ ดี หนึ่ง นะครับ ก็จะได้ว่านะครับผมมาเขียนต่อนะ ก็คือเราก็จะได้ว่า ดี หนึ่ง นะครับหารด้วย สอง บวกด้วย ดี สาม หารด้วย สี่ ก็จะเท่ากับ สาม ส่วน สี่ แล้วก็คูณกับ ดี สอง ก็คือ สอง ดี หนึ่ง นะครับ จากนั้นก็คำนวณเลขนะครับ อันนี้ก็ตัดกันก็เหลือ สอง นะครับ ก็จะได้ทางขวามือผมเขียนต่อไปเลยนะครับ ก็จะเป็น สาม ดี หนึ่ง ส่วนสอง นะครับ อย่างนี้นะ สาม ดี หนึ่ง ส่วนสอง จากนั้นก็เอาไปรวมกันครับ อันนี้ ดี หนึ่ง ส่วนสอง อันนี้ สาม ดี หนึ่ง ส่วนสอง ผมก็ย้ายไปทางขวานะครับ เป็นลบนะ ก็จะได้ทางซ้ายมือก็จะเหลือ ดี สาม นะครับ ส่วน สี่ ทางขวามือก็จะเป็น สาม ดี หนึ่ง ส่วนสอง ลบกับ ดี หนึ่ง ส่วนสอง นะครับ ก็จะเอา สาม ลบ หนึ่ง ก็เหลือ สอง ก็จะกลายเป็น สอง ดี หนึ่ง ส่วนสอง นะครับ สอง ดี หนึ่ง ส่วน เอ่อ สอง ดี หนึ่ง ส่วนสอง สอง กับ สอง นี่ก็รวมกันกลายเป็น หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่โจทย์ถามก็คืออยากจะรู้ว่า ดี สาม เป็นกี่เท่าของ ดี หนึ่ง ผมก็เอาเลข สี่ นี่ย้ายขึ้นไปคูณทางขวามือนะครับ ก็ขอมาเขียนเล็กๆทางซ้ายมือแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ต้องเลื่อนหน้าจอ เราก็จะได้ออกมาว่านะครับ ดี สาม นะครับ ที่เราต้องการนะครับ เราย้าย สี่ ขึ้นไปคูณทางขวามือก็จะเป็น สี่ เท่าของ ดี หนึ่ง ครับ เรียบร้อย นะครับ ก็ทดเลขมาทางด้านนี้ เรียบร้อยนะครับก็เราก็จะพบว่าเราสามารถหาความสัมพันธ์ระหว่างความหนาแน่น ดี สาม กับความหนาแน่น ดี หนึ่ง ได้แล้วว่าเป็น สี่ เท่าครับ ดี สาม เป็น สี่ เท่าของ ดี หนึ่ง ไปดูตัวเลือกกันครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวเลือกของเราก็คืออยู่ที่ข้อหนึ่งนะครับ ไม่ยากอะไรนะครับสำหรับโจทย์เกี่ยวกับเรื่องแมนอมิเตอร์นะครับ หลักการที่เรามักจะใช้อยู่บ่อยๆ ก็คือว่า ภายในของเหลวชนิดเดียวกันนะครับ จุดที่อยู่ในระดับเดียวกันจะมีความดันเท่ากัน คุณก็เลือกจุดภายในของเหลวเดียวกันนะครับ ที่อยู่ในแมนอมิเตอร์และเป็นจุดที่อยู่ในระดับเดียวกัน จากนั้นคุณก็ตั้งสมการความดันของสองจุดนั้นเท่ากัน แล้วคุณก็ค่อยๆหาความดันที่แต่ละจุดนะครับ มันก็จะนำเราไปสู่สิ่งที่โจทย์ต้องการถามนะครับโจทย์ต้องการทราบนะครับ เราก็จะหาได้นะครับ ก็จะเป็นหลักการที่เราใช้อยู่บ่อยๆนะครับสำหรับข้อ ยี่สิบเอ็ด ก็จะเท่านี้นะครับ เราจะไปที่ข้อ ยี่สิบสอง กันต่อครับ